เซ็นด้วยนะคะมีทั้งหมดกี่รางวัลนะคะน้องยุ้ย
ยี่สิบรางวั
อ่า
ยี่สิบรางวัล
ล
เออกติกานะคะขอเป็นลูกค้าที่ยังไม่เคยลงชื่อเล่นกับเรามีไหมใครยังไม่เคยลงชื่อเล่นยังไม่เคยเข้ามาเลยและอีกหนึ่งอย่างใครที่มีบัตร Wisdom เอส ซี บี First เอส ซี บี Prime Beyond นะคะกรุงศรีนะคะหรือเป็น เค ที ซี Purchase ค่ะโชว์หน้าบัตรรับร่มไปเลยไม่ต้องรูดไม่ต้องโอนไม่ต้องสแกนใดๆค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีใช่แล้วเพราะว่าคุณยูโรจะออกเองทั้งหมด
เดี๋ยว
ไม่ไม่นะคะ
สตันเลย
สตันเลย
ไม่
ปาดเหงื่อแทบไม่ทัน
วันนี้พกมาแค่ห้าพัน
ครับ
เออนะคะรอเล่นรอเล่นนะคะเอามา
เออ
ยังไงฮะ
โชว์หน้าบัตรเท่านั้นนะคะ
ไม่ขึ้นหรอ ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ทำไมไม่ขึ้นนะคะ โอเคไม่เป็นไรไม่สะดวกไม่ขึ้นไม่เป็นไรไม่ว่ากันรับด้านล่าง
อ่า ได้ฮะ
เอาเถิดคุณค่ะ
เขามีอะไรบ้างนะฮะบัตรอะไรนะฮะ
Wisdom เอส บี First เอส บี Prime Beyond กรุงศรี Signature เค ที ซี Citibank ใครจะมีอะไรก็โชว์ออกมาหรือจะเป็นบางกอกเอ็มก็ได้เหมือนกัน
อ่าอะไรนะ บางกอกเอ็มแบงคอกเอ็ม
ครับใครมีอย่างที่กล่าวมาเมื่อกี้นะฮะ
Bangkok M
มันคือแบงคอกเอ็มไม่ใช่บางกอกเอ็ม
เออ Bangkok M เออเป็นสมาชิกของเดอะมอลล์ต้องมีบัตรเครดิตเขาเรียกว่า
ไปครับเอง
Bangkok M
มาสองนะฮะเชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
มารับร่มฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะมาก่อนได้ก่อนขอลูกค้าที่ขึ้นมา
ไม่ขึ้นอีกแล้ว
ไม่ขึ้นสอง
อ่าไม่ขึ้นแล้วฮะ
อ่า มาได้เลยค่ะรับด้านล่างได้นะคะลูกค้าที่รับร่มแล้วต้องทำยังไงคะน้องยุ้ย
ทำยังไงฮะ
ลงทะเบียน
อ่า
ลงทะเบียนให้เรานะคะจะได้ทราบถึงว่าลูกค้าได้รับของรางวัลไปแล้วจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะมาแล้วยินดี
อ่ะ เรียนเชิญครับ
ค่ะเก็บบัตรได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณยูโรจะเอาไปรูดค่ะเก็บบัตรเลยค่ะ
เก็บบัตรได้เลยค่ะ
ผมผมดูเป็นมิจฉาชีพขนาดนั้นเลยเหรอ่
ล้อเล นเก็บบัตรได้เลยนะคะเดี๋ยวบัตรหล่นหายเนาะ
เชิญเลยค่ะ อ่ะตอนนี้เหลืออีกสิบสี่รางวัลนะคะ สิบสี่รางวัลนะคะส่วนท่านใดไม่มีบัตรนะคะ
มันไม่สวยอะเอาคันใหม่ไหมเอาแบบเอาแบบพับสวยงามอะพับสวยงามอะ
ขออนุญาต ขออนุญาตนะคะ
เอออันนั้นไม่โชว์มั้ง
ขออนุญาตนะคะลูกค้าท่านใดที่ไม่มีบัตรนะคะเราให้สิทธิพิเศษก็คือลูกค้าที่ช้อปปิ้งซื้อของครบ ห้าพัน บาท
อ๋อ
มีบิลใบเสร็จ
ดี บางท่านไม่เคย
เราให้ได้เหมือนกัน
ไม่เคยมีบัตรไม่ได้ทำบัตร credit card แต่ว่ามีเงินสดช้อปปิ้งไปมีใบเสร็จเท่าไหร่นะคะน้องยุ้ย
ค่ะ ห้าพัน บาทค่ะ
อ๋อ
ได้เลย
ใบเสร็จห้าพัน บาทโชว์ได้เหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ช้อปปิ้งอะไรก็ได้ในเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์นะคะบางกะปิแห่งนี้ค่ะมาแล้วอีกหนึ่งรางวัล
เชิญเลยค่ะ อ่ะด้านนี้อีกหนึ่งค่ะเชิญเลยค่ะ ไม่ขึ้นนะคะอ่ะไม่ขึ้นค่ะ ไม่ขึ้นอีกหนึ่งค่ะ
โอ้โห
ลงเข้ามาด้านนี้เลยค่ะไม่ขึ้นอีกหนึ่งนะคะ
เรียนเชิญเลยครับมา
รับด้านล่างได้นะคะไม่ขึ้นมารับรางวัลก็ได้นะไม่เป็นไร
แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะใครไม่สะดวกขึ้นแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ
ค่ะรับรางวัลแล้วอย่าเพิ่งวิ่งหนีเราไปไหนค่ะ consult รับลูกค้าด้านล่างลงชื่อเล่นนะคะไม่ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะรับร่มแล้วลงชื่อเล่นไม่ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะบอกกติกาย้ำกันตลอดเลยขอลูกค้าที่ยังไม่เคยลงทะเบียนกับเราค่ะ consult สอบถามลูกค้าผู้โชคดีด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าที่ลงชื่อเล่นแล้วต้องขออภัยจริงๆค่ะ ขอให้เป็นลูกค้าที่ยังไม่เคยลงชื่อเล่นให้มีบัตรนะคะ
ค่ะ
Wisdom เอส ซี บี First เอส ซี บี Time Beyond กรุงศรี Signature นะคะ เค ที ซี ค่ะนะคะ แล้วก็บัตรอื่นๆค่ะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ได้ว่าบัตรเนี้ยได้ร่มไหม
ใช่ค่ะ
เออ เรามีหลายบัตร
ติดต่อได้เลย
ใช่แล้วนะคะ ออกมาอีกหนึ่งรางวัล
ส่วนท่านใดที่ไม่มีบัตรนะคะเปิดสิทธิพิเศษค่ะให้กับลูกค้านะคะที่ช้อปปิ้งซื้อของมีบิลใบเสร็จครบ ห้าพัน บาทแสดงสิทธิ์รับของรางวัลได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้ว ด้านหลังเออยังมีโต๊ะสำรองอยู่นะคะ ถ้าเกิดด้านหน้าโต๊ะเต็มแล้วค่ะ consult พาลูกค้าไปเอ่อด้านหลังได้เลยนะคะ ด้านหลังก็มีนะ
ใช่แล้ว
ยินดีด้วยนะคะ วันนี้เข้ามาในชุดหนัง เท
เขาเออ
ค่าใช้จ่าย มีบัตรอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ หลายท่านบอกดิฉันประชาสัมพันธ์หลายบัตร หลายท่านคิดว่าต้องมีทุกบัตร
ใบเดียวพอค่ะใบเดียวพอนะคะส่วนท่านใดที่ไม่ได้พกบัตรนะคะที่เราได้กล่าวแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้สามารถแสดงสิทธิ์ได้ค่ะถ้าเกิดว่าคุณซื้อของช้อปปิ้งครบ
ใบเดียวพอใบเดียวพอ อ่า ค่ะ
ห้าพัน บาทแสดงบิลใบเสร็จให้กับทีมงานเจ้าที่เราได้เลยค่ะรับร่มได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ มาแล้วอีกหนึ่ง
และละเพื่อแบบลงนะ
ลายเซ็นผมก็เหมือนอักขระเหมือนกัน
อ่า
จริง
จริงเหรอ
ใช่
ดิฉันลายมือคุณเซ็นไหนหน้าผากไหม เซ็นสด
เดี๋ยว
อยากดีกว่า
เอาขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ฮะ ฮะ ดีไหม
มันจะดีใช่ไหม
ไม่ดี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 ครับ
หลังอะ ไม่ดีหรอ อ๋อไม่ดี
แล้วใบหน้าของพี่สวยอยู่แล้ว
ขออนุญาตเป็นยิ้มได้ไหมคะ
โอ้ มาเอาเลยมา
แลกแลกออกมาอย่างหลัง
นี่ขนาดสู้เลยนะสู้เลยนะ
เขาเซ็นให้ เขาสู้เขาสู้
โอ้
นะคะเออขับมาเหนื่อยไหมคะ มาปกติมาจากไหนคะ
นะฮะ มาจาก
บ้านอะมาจากไหนมาแถวไหน
รัชดา
รัชดาก็ไม่ไกลมากไม่เห็นใส่ในหนังน่าจะแบบว่าบิ๊กไบค์มาเลยวันนี้
ครับ
ฮะ
ครับ
เออ
ไม่มันเป็น character เขา
เอา character เหรอ
คุณจะให้แบบพระเอกหนุ่มหนุ่มหล่อแบบเขานี่มาแบบเหงื่อโซมๆแบบนี้เลยเหรอ
โอเค เขามาแบบเท่ๆไงเหมือนผู้หญิงข้างใครอะแปะแว้นมาแต่วันนี้คนซ้อนท้ายไม่มาด้วย
อ่า
ครับ
เขาดูเบื่อเบื่อดิฉัน
เดี๋ยวนะเราพูดยาวมากเลยนะประมาณยี่สิบประโยคเขา
เออ
ครับ
บอกกลับมาจากสั้นๆ
ค่ะก็ไม่มาใช่ก็ถูกเขาวันนี้ไม่มานะคะอาจ
ครับ
ด้านหลังนี่แหละนะ
จะลง
ครับ
อ่ะคุณคุยกับเขารู้สึกเขาวันนี้เขาเริ่มแบบมีสายตาไม่ค่อยโอเคกับดิฉันดิฉันแซวเขาเดี๋ยวไปหน่อยเราเล่นเราเล่นเรา
โอเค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 
อ๋อ
เล่น
ไม่จริงๆจะบอกว่าเราก็เจอคุณยูโรกันแบบบ่อยๆอย่างต่อเนื่องกับทุกอีเวนต์แหละเพราะก่อนหน้านี้ฉันก็ไปเจอเขาที่นครสวรรค์
อืม
ขิงเหมือนกันก่อนหน้านี้ก็เจอที่
ฮะ
เดอะมอลล์ท่าพระไหม ไปไหมเออ
ครับ
อุ้ย
จำไม่ได้
แสดงว่าคุณเจอเขา
จำไม่ได้
ก่อน
เออเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ก่อนก่อนที่จะ ก่อนที่จะมีอีเวนต์นี้
ใช่
ก็คือเราจะได้เจอเขาแบบนี้บ่อยๆแต่ว่าก็จะมีการแบบอัปเดตตลอดเวลาเพราะว่าอยากจะบอกว่าเจอเขากี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยเขาก็จะมีใบหน้าที่
อ่ะ
มีออร่ามากขึ้น
อ่า
เอาจริงๆอันนี้ไม่ได้โกหกเอาตอนที่ฉันอยู่นครสวรรค์ฉันถามคุณอยู่เลยว่าคุณไปทำอะไรมาทำไมผิวหน้าคุณมันดีขึ้น
ใช่ ขอขออนุญาตแทรกนิดนึงพอมีสองคนแล้วมันสนุกไงอยากจะแทรก
ผิวดี
เอาเอาเลยฮะผมเดี๋ยวผมเป็นฝ่ายผู้ฟังที่ดี
นิดนึง เพราะได้ข่าวมาหลังไมค์จากพนักงานของเรา
ว่า
ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวานว่าคุณแอบเดินไม่ได้แอบหรอกก็คือเดินเข้าไปนี่แหละนะคะไปทำทรีทเมนต์หนึ่งของทางยูเรนัสคลินิก
อ่ะ
ถูกต้องไหม
ครับ ครับ
เออข้าว
ช่วงนี้ดูคาเล่น
ฮะ
ดูคาเล่น คาเล่นเฮดเบอร์รี่รู้จักไหมฮะ
ฮะ อุ้ยตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวเราเรา
คาเล่น ไม่รู้จักคาเล่นเหรอ
เรา
อะไรดิฉันจะ
จริงๆจริงๆ
มาอะไร
เป็นคนเกาหลี
วะ เอาเกาหลี
มันมันเป็นเทรนเหรอคะหรือว่าอะไรโทษ
ก็
มันคืออะไรมันคือเกม
ทีนะคะดิฉันดิฉัน
โอ้โห
มันคือซีรีส์หรืออะไร
ตกเทรนมากเลยค่ะคุณ
ตายแล้ว
คะ
ตายแล้วเดี๋ยววันหลังคุณยูโรก่อนขึ้นเวทีคุณต้องนัดแนะกับดิฉันก่อนนะ
ผม ไม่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  อันนี้ก็จริงจริงมันจริงมันจริงจริง
ยังไงยังไง
ก็คือตอนนี้เขากำลังโอ้โด่งดังมากในโลกของ YouTube
ค่ะ
ครับรวมไปถึง TikTok ผมก็พยายามพูดไม่ชัด
อ๋อ
อ๋อ
ให้เหมือนเขา
อ๋อ
อ๋อ
คือ
เขา
คือเขาเป็น
ได้
จริงๆใช่ใช่
แบบเหมือนนะคะไอดอลคนหนึ่งของในของในแบบโซเชียลมีเดียอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับเขาเป็นคนเกาหลีแล้วก็มาใช้ชีวิตที่ไทยแล้วก็มา
อ๋อ ที่มาสองคน
มาสองคนกับพี่จองอ่า
อ๋อรู้แล้ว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 เอาเอาเอาพอพอพอ get แล้ว
มา มาได้แต่ไม่เคยรู้ชื่อว่าเขาชื่ออะไร
ครับผม อ่
อ๋อ
อ่
า
ก็เลยต้องพูดไม่ชัด
า
พูดไม่ชัด
เหมือนข่าวอ๋อโอเคได้
ครับ อยากดังเหมือนเขา
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะวันนี้เราจะต้องสัมภาษณ์แบบนี้หรือเปล่า
ไม่เป็นไรเอาเอาปกติเอาปกติ
ถ้าเราสองคนจะมาเป็นประเด็นเราจะออกไปทางประเทศเพื่อนบ้านเรา
ทำไปทางไหน
เราสองคนเอาเหมือนเกาหลีแต่เราจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านมันพูดไม่ชัด
เอาเป็นภาษาไทยดีกว่าอ่ะกลับกลับมาเป็นภาษากลาง
ได้
สงสารลิ้นกับลูกคอตัวเองมาก
ครับผม ฮะเข้าไปทำครูเซลมาครับ
เขาไปทำครูเซลมา
ครับอยากกลับก็กลับนะครับเข้าไปทำครูเซลมา
ดีดีดีที่
อ่
ครับผม
เดอะมอลล์งามวงวาน
า
ครับได้
เป็นยังไงบ้างนี่น้องหน้าตาเป็นแบบนี
อ่าตัวนี้
อ่า
้
เลย
ใช่ใช่
คุณเลือกว่าคุณจะอยู่ข้างไหนวันนี้มีสองคน
โอ้
ทำไมทำไมเขาดูไม่ไปทางคุณ
เขาเบื่อดิฉันพอดีเขาพลาดอย่างเดียวอ่ะเล่า
อ่ะ
อ่า
ให้ฟังนิดนึงค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นตัวเขาเรียกเป็นตัวทรีทเมนต์นะครับที่ผมมีโอกาสได้เข้าไปทำนะฮะก็จะเป็นใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนี้ก็เหมือนกับว่าเราทาครีมบำรุงเนี่ยประมาณเกือบสามสิบวันได้ประมาณหนึ่งเดือนก็คือทำแค่ครั้งเดียวซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
มันก็ได้ feel แบบเย็นๆดีสบายๆ
ค่ะเขาเขาไม่ได้เปิดแอร์เย็นเนาะแต่ว่าทรีทเมนต์มันเย็นนะ
ครับผมแล้ว ไม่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 แอร์แอร์ก็แอร์ก็กำลังดี
อ่า
มีผ้าห่มให้ด้วยหลับสบายหน้าเราก็เย็นๆฟินๆมันทำให้รูขุมขนกระชับขึ้น
อ๋อ อ่า อืมอืม อืม
อ่า
อ่าในเรื่องของปัญหาในเรื่องของสิวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลง
ค่ะ ใช่แล้ว
อ๋
ครับผม
แต่คุณยังพูดคุณสมบัติของครูเซลไม่
อ
ครบฉันจึงไม่ยอม
ยังไงอีกอ่ะ
เพราะครูเซล อยู่ๆก็สมมตินางร้ายขึ้นมา
อ๋อ
เขาบอกว่าตัวนี้เครื่องนี้นะคะมันก็คือช่วยเรื่องของการทำให้ผิวหน้าออร่ากระจ่างใสขึ้น
ฮะ ครับ
ใช่
เพราะหน้าคุณดูออร่าขึ้น
ฮะ
จริง
ออร่าไหม ออร่า
ออร่าจริงดิฉัน
เหมือนเหมือนยัดเยียดนะ
หาพวกเลย
ออร่าไหม
หาไม่ซี
ออไหมออไหมออไหม
ออร่าเออ
ออร่าไม่คือเขาผิวผิวแบบผิวดีขึ้นจริงๆเพราะว่าจะ
ครับ
เออ
บอกว่าช่วงถ่ายละครอะไรแบบนี้หนักๆอ่ะคือก่อนหน้านี้เขาก็มีแบบแหมคนเรามันก็ไม่ได้แบบมีผิวที่มันจะดีอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ค่ะ
ถูกต้อง
เออ
ยิ่งถ้าเกิดว่าเราทำงานออกแดดโดนไฟอะไรแบบนี้
อืม
ผิวอ่ะมันมีช่วงนึงที่ผิวคุณดำคล้ำ
ครับ
ใช่แต่ว่าตอนนี้ผิวคุณขาวออร่าขึ้น
ใช
ขาวขึ้น่
คุณเลยทักเลยทักคุณไง
ดูกระจ่างใสขึ้น
ใช
อ๋อแล้วเครื่อง
่
ฮะ
นี้ก็ยังช่วยเรื่องของการลดฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำ
ด่างดำ
โห
ไม่ได้เลยนะ
ตะเตือนมากเลย
ถ้ามันฝ้ามันขึ้นมาใครที่อายุล่วงเลยมากขึ้นฝ้ามา
ค่ะ
หรือเป็นคุณแม่มักจะประสบปัญหานี้เยอะที่แบบอยู่ๆมีฝ้าเมื่อก่อนไม่มีฝ้าเดี๋ยวนี้มีฝ้าแล้ว
ใช่ ใช่
เออนะคะหรือบางท่านเจอแสงเยอะๆเอออาจจะเล่นกีฬา
อืม
outdoor บางท่านปั่นจักรยานวิ่งเอ่อวิ่ง
เดี๋ยวนี้
เทรลอย่างเงี้ย
ไม่ต้องไปแบบเจอแดดหรอกอยู่ในบ้านอะแค่ส่องเนี่ยเล่นโทรศัพท์อะ
เออ เออใช่
ก็เป็นแล้ว
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถเป็นได้หมดเลยในเรื่องของจุดด่างดำต่างๆฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ
ค่ะ เป็นอะไรนะ ใช่ไหมกลัวไหมป้ากะ
กลัว
เออกลัวพี่นุ้ย
กลัวฝ้า
ใส่ค่ะ
กลัวฝ้ากระจุดด่างด
สายตาไม่ได้บอกว่ากลัวฝ้ากระเพราะว่าเขามีครูเซลดูแลอยู่แล้วเขากลัวคุณ
เออ เอาเหรอเขาบริการเหรอไม่ต้องกลัวค่ะ
ำไม่กลัวไม่กลัว
เออเพราะเราต้องเจอกันอีกนะคะอีกหลายอีเวนต์เลยต้องบอกว่าช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะแล้วก็ตัวทรีทเมนต์ตรงนี้นะคะเขาก็เคลมมาแล้วว่าเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะคะตัวที่ทาบำรุงให้กับลูกค้านอกจากจะลดฝ้ากระจุดด่างดำให้ผิวหน้าออร่ากระจ่างใสแล้วเนี่ยนะคะก็ผ่านการรับรองนะคะจากหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ค่ะ
อย.แล้วก็ทางโรงพยาบาล
ใช
บางโรงพ่ยาบาลเนี่ยสูตรเดียวกับโรงพยาบาลเลยใช่เพราะฉะนั้นค่ะย้ำเลยนะคะว่าใครที่อยากจะมีผิวหน้าที่ออร่าขึ้นบางทีเราทาครีมพวกฝ้ากระจุดด่างดำอาจจะไม่พอ
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่เลยตัวนี้ช่วยได้
ใช่ต้อง
นอนไปกี่นาทีนะ
สามสิบนาทีไม่เกินครับ
ทาประมาณสามสิบนาที
ครับ
จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาสามารถในเรื่องของช่วยกันกระตุ้นของคอลลาเจนด้วยนะ
อืม อืม
กระตุ้นคอลลาเจนการทำงานของอีลาสตินใต้ชั้นผิวเพราะว่าอย่างที่คุณเห็นเนี่ยค่ะตัวคลื่นพลังงานของเขาที่เป็นหัวลักษณะแสงๆตัวนี้เนี่ยนะคะ
เออ ค่ะ
จะทำงานนะคะแทนมือเราเนี่ยแต่มือเราอ่ะทาได้แค่บริเวณพื้นผิวด้านนอก
ใช่ค่ะ
แต่ตัวคลื่นแสงตัวนี้เนี่ยจะทำเขาเรียกว่าให้ตัววิตามินหรือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยซึมลงไปใต้ชั้นเซลล์ผิวรูขุมขนที่ลึกที่สุด
ค่ะ ใช
มันก็เลยเห็นผลแบบรวดเร็ว
่ ถูกต้องบางทีทาครีมอาจจะไม่เห็นผลนานแล้วโอ้โหทำไมไม่นิ่งทีเริ่มจะมีงานแบบว่างานสำคัญ
ใช่
อืม
อ่าอะไรแบบนี้อยากแบบว่าเข้ามาแบบเห็นผลแบบรวดเร็วแล้วไม่ต้องใช้เข็ม อาจจะเป็นหนึ่งทางเลือกเนาะนะคะก็ฝากไว้สำหรับทรีทเมนต์ตัวนี้ที่หนุ่มคนนี้เนี่ยเข้ามานะคะทำทรีทเมนต์กับยูเรนัสของเราอยู่บ่อยๆกับคูเซลต้องที่นี่เลยกับยูเรนัสคลินิก
ใช่
ถูกต้องครับ
เท่านั้น
ใช่
ผม
นะคะ
แล้วนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะจริงๆเรามีหลากหลายนวัตกรรมตัวเครื่องหลากหลายทรีทเมนต์เลยนะคะแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยก่อนที่เราจะมาทำทรีทเมนต์หรือจะทำตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะซึ่งวันนี้ค่ะผู้เชี่ยวชาญของเรานะคะยินดีแนะนำแล้วก็ให้การบริการรวมไปถึงค่ะไม่ได้มาชี้โป๊ชี้เบแล้วบอกว่า
ค่ะ อืม อ่ะ
คุณเป็นอันนู้นอันนี้นะไม่ใช่นะคะเรามีนวัตกรรมตัวเครื่องอีกหนึ่งตัวค่ะ
ค่ะ
ที่เขาสามารถมองหาค่ะ
อืม
ปัญหาผิวของคุณได้อย่างแม่นยำแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห โอ้โหนี่แอค
เห็นแล้วแบบโหตกใจมาก
อีแอคอีกทีได้ไหมพ่อโอ้โห
ฮะ
โอ้โห
เรียนการแสดงจากครูไหนคะที่ฉันจะไปเรียนบ้าง
ไม่
ต้องเอาอ่ะ
มันปลอม
ระดับระดับคุณนุ้ยไม่ต้องเรียนแล้ว
มันปลอมแล้วเนี่ย
ถ้าคุณไปเรียนอีกดิฉันเชื่อว่ายักษ์กว่านี้
หรอไม่ได้หรอเยอะไปเนาะ
ใช่
แค่นี้ผมก็ไม่เชื่อ
เยอะไป
ก็จะบอกว่าตัวเครื่องนี้
อย่าบอกนะใจนัสโปเหรอ
เอ้ารู้ได้ไง
อ้าว เฮ้ยเอาก็ทำมาสองปี
เอาเหรอ
ครับ
ต้องรู้ต้องรู้อยู่
ใจนัสโป
เออยังไงบ้างอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
อ่า เรา
จานัสโฟค่ะ
เรา เรา
ดีไหม
ใจนัสโปครับผมก็จะเป็นเขาเรียกว่าภายในหนึ่งนาทีคุณจะรู้ถึงปัญหาผิวหน้าของคุณ
อ่ะ
ค่ะ
คุณจะรู้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นชั้นนอกชั้นในชั้นลึกชั้น ชั้นรักเธอหรือชั้นอะไร
อ่
อ่ะแล้วแต่
ก็ตาม
า
อ่ะ
เราจะรู้หมดเลยครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้มันจะมีเขาเรียกว่าแสงเลเซอร์สามแสง
อ่ายังไง เออขออนุญาตแก้ไขไม่ใช่แสงเลเซอร์หรือแสง
อ๋อ
ยู วี
อ่านั่นแหละเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่าประมาณนี้อ่ะเดี๋ยววิวคอยแก้ให้เขาอาจจะไม่เขาเคยตรวจจริงๆแต่เขาอาจจะไม่ได้รู้ลึก
ครับ
ไม่รู้ศัพท์
ถึงขนาดนั้น
ครับ
ไม่รู้ศัพท์เทคนิค
ใช่ไม่รู้จัก
แสงอะไรนะ ยู วี
ยู วี มี
สาม สาม step
normal normal light
normal light
ยู วี light
ยู วี light
and polo light
and polo light อ่า
yes อ่าประมาณนี้
ก็มีสามชั้นก็จะเห็นปัญหาแต่ละจุดไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระหรือว่าสิวเนี่ยเรารู้หมด
อ่ะ ค่ะ อ่ะ
ความหมองคล้ำ
อ่ะ
ทุกอย่างคือเครื่องตัวนี้ก็สามารถทำให้เรารู้ถึงปัญหาผิวหน้าเราได้ภายในหนึ่งนาที
อืม
อืม
ครับผม
รู้ลึกรู้จริง
ใช่แล้ว
สุดยอด
ต้องบอกว่าหลายๆท่านแต่งหน้ามา
ค่ะ
รู้สึกว่ากังวลใจอย่างสาวๆเนี่ยจะตรวจบอกอุ้ยวันนี้จัดเต็มเลยมีมีดินเนอร์ต่อที่ที่เดอะมอลล์ที่นี่แหละนะคะไม่อยากลบเครื่องสำอางก็บอกว่าอันนี้ไม่ต้องลบเครื่องสำอางเลยก็ตรวจได้
เออ ค่ะ ใช
อ่
มันสามารถ
่
า
เห็นทะลุเมคอัพเราไปได้ถึงรูขุมขนข้างหน้าชั้นในได้เลย
อย่าบอกนะว่าตรวจฟรี
อ้าวคุณมาตรวจฟรีเลยปกติเก็บตังค์พอคุณมาปุ๊บ เราก็จะไปเก็บตังค์กับผู้จัดการ วี ไอ พี อ่ะตัวอย่างไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่ไม่มีไม่มีเปิดให้บริการฟรี
ครับ วันนี้มีกี่เครื่องโอ้มีสองเครื่องเหรอโอ้สามเครื่อง
มีด้านหลังด้วย
ด้านหลังด้วย
เอามีด้านหลังด้วย
ใช
ใช่
อ๋อ
นะคะ อ่ะ
มีสี่เครื่อง
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะสำหรับท่านใดที่อาจจะเคยตรวจแล้วหรือยังไม่เคยตรวจนะคะวันนี้ก็ให้แบบลองเข้ามานะคะลองตรวจเช็คสภาพผิวหน้าหรือตรวจผิวหน้ากับเราได้อย่างที่คุณยูโรได้บอกไปนะเอาเป็นว่าไหนๆวันนี้คุณมาแล้วนะคะหล่อๆแบบคุณระดับพระเอกแบบคุณเนี่ยที่ฉันพูดที่ฉันพูดไปไม่มีใครเชื่อมันดูไม่น่าเชื่อถือ
ค่ะ ทำไม
หน้าตาเราไม่ค่อยดูน่าเชื่อถือเวลาเขาพูด
จะให้เขาพูดอะไรคะ
อยากให้เขาเชิญชวนสักนิดนึงนะคะเผื่อใครที่ลังเลใจหรือว่าแบบกลัวไม่
อ๋อ อ่ะ
อ่า
กล้าเข้ามาตรวจนะคะ
ครับ
เชิญคุณ ยูโรเชิญชวนให้สักนิดนึง
ครับก็จริงๆด้วยความที่โอกาสมันเหมาะสมแล้วนะฮะด้วยความที่ตรวจฟรี
ค่ะ
ครับก็เรียนเชิญนะครับเข้ามาตรวจดูปัญหาผิวหน้าของตัวเองว่าเราจะแก้ไขตรงไหน
ค่ะ
ครับและเรื่องของเขาเรียกว่าการเข้าคลินิกเนี่ยในยุคสมัยนี้มันก็ควรที่จะดูแลตัวเอง
ค่ะ
อืม
ครับผมซึ่งผมก็อยากแนะนำไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงเนี่ยเข้ามาลองรักษาดูลองเปิดใจกับมันดูแล้วจะเราได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่า แล้วก็ตรวจ
ฮะ